วิ่งออกไปเอาหัวกลับมาที่ปลายทาง ห่างกันประมาณหนึ่งศอกปึ๊บจับสายเหยียบ ตวัดวิ่งออกไป
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ยกสาย
ครับตัวอย่าง
ม้วน น้องม้วนไว้หน่อยเคยม้วนสายไหมฮะเคยม้วนสายไหมสั่งอย่างเดียว อ่าขอโทษนะพี่ในการแสดง นะครับแค่นี้เองง่ายๆฮะ พอแล้วน้องลูกพี่พี่เหนื่อยแย่แล้ว ไม่ได้พอแล้วพอแล้ว เจ๊ เฮ้ยสายเลยมันเท่ากันบ้างเท่าอ๋อนี่สายเจ๊พอแล้วครับอีกรอบนะครับดูนะครับเราทำรอบเดียวรอบสุดท้ายสำเร็จดูเลยนะสำเร็จ เริ่มจับเวลาครับจับหัวไว้คนนึงวิ่งไป เฮ้ยคนหัวไรวิ่งสวนนะครับวางตีนเหยียบไว้ยกสายวิ่ง จับเวลานะครับจับเวลา เพิ่งจะเคยเห็นหัวหน้าทีมดับเพลิงม้วนสายวันนี้นะครับถือว่า โชคดีนะครับ ปกติท่านจะสั่งอย่างเดียว ครับ นี่นะครับโอเคนะสามเวลา